วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ นายเตชินพลอยเพชร หรือดีเจมะตูม เข้าพบพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจนครบาลทุ่งมหาเมฆ เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาในความผิดพระราชกำหนดฉุกเฉิน กรณีจัดงานปาร์ตี้วันเกิดในโรงแรม จนทำให้มีผู้ติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า รวม ยี่สิบสี่ ราย หลังตำรวจใช้เวลาสอบปากคำประมาณ สามสิบ นาทีนายเตชินเปิดเผยว่า วันนี้เข้าพบตำรวจตามหมายเรียก เบื้องต้นตนเองรับสารภาพทุกข้อกล่าวหาในความผิดฐานฝ่าฝืนพระราชกำหนดฉุกเฉิน โดยในทางคดีนั้นทนายความได้เตรียมหลักฐานและข้อมูลมามอบให้พนักงานสอบสวนแล้ว ส่วนจะมีการเชิญบุคคลใดมาสอบปากคำเพิ่มเติมอีกหรือไม่นั้น ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของพนักงานสอบสวน ล่าสุดตำรวจแจ้งข้อหาดีเจมะตูมฝ่าฝืนพระราชกำหนดฉุกเฉิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มาตรา เก้า และมาตรา สิบแปด มีโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี หรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ส่วนตัวน้อมรับความผิดทุกอย่าง และครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ตนเองออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น และอยากขอโทษทุกคนที่ถูกพาดพิงจากความประมาทเลินเล่อของตัวเอง ซึ่งช่วงที่ผ่านมาถือว่าแย่ที่สุดในชีวิตแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เนื่องจากทุกอย่างเกิดจากการกระทำของตนเอง ซึ่งถือว่าเป็นบทเรียนราคาแพงที่สุด หลังจากนี้จะต้องระมัดระวังตัวและมีสติกับการใช้ชีวิตมากขึ้น อีกทั้งขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้จากหลายๆคน ทั้งนี้สำหรับการตรวจหาเชื้อโควิดจำนวน สอง ครั้ง พบว่าผลตรวจเป็นลบ แต่ยังคงต้องปฏิบัติตัวตามมาตรการของกรมควบคุมโรคอย่างเคร่งครัด ขณะที่นายพิสิทธิ์ชุติพรพงษ์ชัย ขณะที่นายพิสิทธิ์ชุติพรพงษ์ชัย ทนายความระบุว่า ดีเจมะตูมรับสารภาพทุกข้อ ขณะที่นายพิสิทธิ์ชุติพรพงษ์ชัย ทนายความระบุว่า ดีเจมะตูมรับสารภาพทุกข้อกล่าวหา และหลังจากนี้ทางพนักงานสอบสวนจะรวบรวมพยานหลักฐานนำส่งพนักงานอัยการ เพื่อส่งศาลพิจารณา ส่วนศาลจะมีคำพิพากษาอย่างไรนั้น ทางดีเจมะตูมพร้อมน้อมรับทุกกรณี